สวัสดีค่ะ ช่องจีรนาทาโร่นักพยากรณ์ไพ่24นะคะ วันนี้นะคะเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นะคะอยากจะบอกอะไร อยากจะสื่อสารอะไรกับคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปแรนดอมนี้นะคะ คุณไพ่อยากจะบอกว่า ตัวคุณนะคะจะมี คน หรือกัลยาณมิตรที่เข้ามานะคะ ช่วยเหลือคุณให้คุณนะผ่านพ้นปัญหานี้ผ่านพ้นไปได้เร็ว คุณจะได้รับข่าวดีค่ะ จะมีคนคนหนึ่งอะค่ะที่เขามีความรักใคร่เอ็นดูคุณ มีความ ถูกชะตาในตัวคุณนะคะ หรือบางคนนะคะอาจจะเป็นแฟนคุณได้ หรือเป็นคนที่อยู่ในชีวิตคุณได้ หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณได้นะคะ เขาจะแบบมีความแบบมุ่งมั่นตั้งใจ จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าเขาจะมีการแบบว่าทำอะไรหรือรีบจัดการปัญหาทุกอย่างที่คุณรู้สึกว่าตัวคุณนะคะอาจจะไม่สบายใจนะ แล้วคุณก็จะได้แบบรับข่าวดีนะ ในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามีความสงสัยกับเรื่องอะไรบางเรื่องอะค่ะ คุณจะได้รับรู้ข่าวสารนะ เพราะว่าเขานะคะจะ เป็นคนที่จัดการให้คุณเองนะคะ โดยที่คุณอาจจะไม่ต้องทำอะไรนะคะ คุณจะได้รับข่าวสารหรือว่าได้รับข่าวดี จาก ปัญหาที่คุณเจออยู่หรืออุปสรรคที่คุณเจออยู่นะคะ และ มองว่า เขานะคะจะเข้ามาเกื้อหนุนคุณ เขาจะมาเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อคุณนะคะเหมือนว่าตัวคุณกับเขาอะค่ะ มัน มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันนะคะคุณจะถูกรักและหลังจากนี้ค่ะ ในสิ่งที่คุณมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องกับเขา หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องปัญหาที่ผ่านมาค่ะ มันจะยุติลงนะคะ เขาจะเข้ามาทำทุกจัดการทุกสิ่งทุกอย่างปัญหาเหล่านี้ค่ะ ให้มันคลี่คลายลงนะคะ ไม่ว่าคุณตัวคุณมีปัญหาหรือว่าอุปสรรคอะไรนะเขาอะนะคะจะ เข้ามาแบบจัดการแล้วก็เข้ามาช่วยเหลือ ให้ความช่วยเหลือคุณ แล้วก็อาจจะมีการแบบสื่อสารอะไรมาทางคุณ ให้คุณได้รับรู้ว่าเขาอะอยู่ข้างๆคุณนะ คุณแบบไม่ต้องกลัวอะไรนะ เพราะว่ายังมีเขาคุณไม่ต้องวิตกกังวลอะไรนะคุณแบบว่า ปัญหาคุณอะสามารถจัดการแล้วก็แก้ไข ได้ด้วยตัวของคุณเอง เขามองว่าคุณนะเป็นคนเก่งนะ เหมือนเขาแบบว่ามั่นใจแล้วก็มั่นคงในตัวคุณว่าคุณเป็นคนที่ตรงไปตรงมาชัดเจน เขาเชื่อมั่นในตัวคุณนะ คุณไม่ต้องมีความกังวลนะคะกับสิ่งที่แบบปัญหาที่แบบว่าเข้ามารอบด้าน เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างเขามองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเนาะเพราะตัวคุณนะคะ มีกัลยาณมิตรแล้วก็มิตรแท้ที่อยู่เคียงข้างคุณ ที่อยู่เคียงข้างคุณ คุณ เป็นคนที่ โชคดีที่สุดค่ะ เพราะว่าถึงแม้ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรก็แล้วแต่ คุณก็ยังมีกัลยาณมิตรที่ดี คนที่รักคุณ ที่อยู่เคียงข้างคุณ เขาพร้อมอะค่ะ จะปลอบโยน แล้วเขาก็พร้อมจะให้ความยุติธรรมกับคุณนะ แล้วคุณน่ะจะได้ความชัดเจนในเร็วๆนี้ ถ้าคุณรู้สึกกังวลใจเรื่องอะไร หรือรู้สึกไม่สบายใจเรื่องอะไร เขาจะส่งข่าวให้คุณรู้ และเขาจะกลับมาสื่อสารให้คุณรู้ถึงเรื่องราว story ถึงความที่คุณรู้สึกมีความกังวล หรือว่าวิตกกังวลไม่สบายใจ คุณจะสามารถจะตัดจบกับปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีความกังวลในหัว หรือว่าที่คุณน่ะมีความทุกข์ใจหรือไม่สบายใจอะไรบางอย่าง หรือว่าหาทางออกไม่ได้ คุณกำลังจะเจอทางออก และคุณน่ะจะได้กัลยาณมิตรหรือผู้หลักผู้ใหญ่อะค่ะ เข้ามาสื่อสารและชี้แนะแนวทาง หรือว่าคุณอาจจะได้เจอคนรอบข้างหรือเพื่อนร่วมงานที่ดี หรือได้เจอคนรักที่ดีเนี่ยแหละค่ะ เขาจะแบบเข้ามาแบบสื่อสาร แล้วก็จัดการเรื่องราวปัญหาที่คุณมีความเครียด มีความกังวลใจ ให้คุณน่ะหายจากความกังวลใจ หรือว่าหายจากอุปสรรค คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหานี้ไปด้วยดี รอรับข่าวดีได้เลยค่ะ ไม่รู้ว่าตัวคุณน่ะค่ะมีความกังวลใจ มีความเครียด มีความไม่สบายใจเรื่องอะไร เพราะที่คุณได้ผ่านเข้ามาชมคลิปแรนดอมนี้ ปัญหาเหล่านั้นที่คุณเครียด ที่คุณกังวลใจ มันกำลังจะจบลงแล้วค่ะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆ น้อมรับ energy คำทำนายที่ดีๆ ได้เลยนะคะ คุณกำลังจะได้รับข่าวดี และข่าวนี้จะเป็นข่าวสารที่ชัดเจน แล้วก็ตรงไปตรงมาให้ความยุติธรรมกับคุณค่ะ